เศษวัสดุไม้จากไร่นาที่ไร้ค่า นำมาออกแบบดีไซน์ ผสมผสานวัสดุอื่นๆ ใส่ความคิดสร้างสรรค์ ออกมาเป็นสายคล้องแมสจากวัสดุธรรมชาติ แฮนด์เมดทุกชิ้น จะหนุ่มเซอร์ หนุ่มไหน หรือสาวแซ่บ ก็เก๋ไก๋กับเทรนด์รักโลกได้กับแมสทุกชิ้น
สายคล้องแมสตัวนี้นะครับทำมาจากวัสดุธรรมชาตินะครับที่สำคัญผู้ประกอบการเขาดีไซน์ออกมาให้ทันสมัยครับสามารถใส่ได้กับชุดทำงานหรือว่าชุดเที่ยวเราก็สามารถใส่ได้เหมือนกันครับ
เข้ากับทุกชุดตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ค่ะ
สายคล้องแมสจากวัสดุธรรมชาติ สินค้า OTOP จังหวัดเชียงราย